ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่กรรมดี ร้อยถ้อยคำอำลาถึงคลาพัก ท่านเหนื่อยนักพักใจให้เต็มที่ ขอให้ท่านสุขเกษมใจเปรมปรี เกษียณสุขสวัสดีนิจนิรันดร์ นายสุพิทักษ์ ทัดสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านทุ่งสมเด็จ ตำบลดงประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้อง หก คน การศึกษา ประถมศึกษาชั้นต้น ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านค้อ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มัธยมศึกษาที่โรงเรียนพุทธศาสตร์วิทยา วัดสุทธาวาส กรุงเทพมหานคร ประกาศนียบัตรพนักงานสุขภาพชุมชนรุ่นที่สี่ วิทยาลัยการสาธารณสุขภาคเหนือ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ประกาศนียบัตรสาธารณสุขศาสตร์ สาขาสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยการสาธารณสุข สิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับนางวิมลทัดสิงห์ สาวชาวเพชรบุรีผู้โชคดี มีบุตรธิดาสามคน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติมาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นสอง และได้รับเหรียญราชการชายแดน บัตรทหารผ่านศึก ชั้นสาม สาม ชีวิตการทำงาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบห้า นายสุพิทักษ์ ทัดสิงห์ ได้สมัครเป็นอาสาสมัครทหารพราน กองทัพบก โครงการประสานงาน ที่ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งศูนย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รับราชการทหารเกณฑ์ สอง ปี สังกัดเหล่าแพทย์ หมวดพลเสนารักษ์ มทบหก โรงพยาบาลค่ายสัมประสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เข้าทำงานเป็นลูกจ้างประจำ ตำแหน่ง พนักงานสุขภาพชุมชน ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุข อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนระดับสอง ปฏิบัติงานสำนักงานสาธารณสุข อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านโนนยาง อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการสุพิทักษ์ทัดสิงห์ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มศักยภาพ มีความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่น ซื่อสัตย์สุจริต ส่งผลให้ได้รับความรัก ความศรัทธา ความไว้วางใจ ทั้งจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และภาคีเครือข่ายที่ปฏิบัติงานด้วยเสมอมา ท่านยึดมั่นเสมอว่า อาชีพข้าราชการเป็นปูชนียบุคคลที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ฉะนั้นผู้อำนวยการสุพิทักษ์ทัดสิงห์จึงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชาในทุกด้าน ทั้งด้านกาย วาจา และจิตใจ ท่านได้ให้ความรัก ความเมตตา เอื้ออาทร ดูแลเอาใจใส่ ทั้งเรื่องการทำงาน การวางตนให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเสมอมา ตลอดห้วงชีวิตการทำงานที่ผ่านมา ท่านผู้อำนวยการสุพิทักษ์ทัดสิงห์ หน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ด้วยความรักในอาชีพ ท่านให้ความเคารพผู้บังคับบัญชา ให้ความดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดียิ่ง ตลอดจนท่านทำงานดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยหัวใจจิตบริการนักสาธารณสุข ทำให้ท่านได้รับความรัก มิตรภาพจากเพื่อนร่วมงาน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ท่านปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราพี่น้องสาธารณสุขเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอน้ำขุ่น ขอส่งความรู้สึกดีๆ ความรักและความทรงจำที่ดี ให้กับท่านผู้อำนวยการสุพิทักษ์ทัดสิงห์ ผ่านตัวแทนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่น ด้วยรักตลอดไป
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แท นคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป